สวัสดีครับ ผมนาย Jirapat Sukata รหัสนักศึกษา 6515272033 คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสาขาวิศวกรรมเครื่องกล วันนี้จะมาทำข้อสอบข้อที่2ครับ ไปที่กำหนดให้ f วงเล็บ f y เท่ากับ 2x กำลัง2และ x y นะครับ โดยที่เวกเตอร์ r t เท่ากับ t และ t กำลัง2เมื่อ t มากกว่าเท่ากับ 0 แต่น้อยกว่าเท่ากับ 1 ครับ จงหาค่าของ integral c f dr นะครับ วิธีทำนะครับ จากสูตร integral c f dr เท่ากับ integral a ถึง b f วงเล็บเวกเตอร์ rt คูณด้วยเวกเตอร์ rt dt นะครับ พิจารณาข้อที่ 1 ครับ โดยที่เวกเตอร์ f วงเล็บเวกเตอร์ rt นะครับ ก็จะเท่ากับ 2t กำลัง2และ t คูณ t กำลัง2ครับ อันนี้มาจากไหนก็คือ เราจะมอง t ตัวนี้นะครับเป็น x และ t กำลัง2นี่เป็น y แล้วเราก็จะเอาก้อนนี้เข้าไปแทนในนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ 2t 2x กำลัง2เราก็จะไปเอา t แทนใน x และอันนี้ x ก็เป็นแทน t เข้าไปนี่ก็จะได้นี่นะครับ แล้ว y ก็จะได้ t กำลัง2แล้วก็เอา t คูณกับ t กำลัง2ก็จะได้ t กำลัง3นะครับ อันนี้ก็เขียนเหมือนเดิม พิจารณาข้อที่2นะครับ เวกเตอร์ rt เท่ากับ เราก็จะ diff ก้อนนี้นะครับ diff t ก็ได้1นะครับ diff t กำลัง2ก็ได้ 2t 3นะครับ แล้วก็จะเอาข้อที่คิดได้1และ2เอามาคูณกันนะครับ โดยที่เราจะเอาตรงนี้คูณกันและตรงนี้คูณกันนะครับ แล้วก็แยกตรงนี้เป็นก้อนที่1และตัวนี้เป็นก้อนที่2คิดได้เราเอามาบวกกันนะครับ พอเสร็จแล้วครับ เราก็จะเอาพิจารณาที่3ครับ มาอินทิกรัลนะครับ โดยที่0ถึง1นะครับ นี่จากโจทย์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียนแทนไปเลยนะครับ ที่คิดได้ตรงนี้ ต่อไปนะครับ พออินทิกรัลจากกำลังนะครับ 2 มันก็จะเป็นกำลัง 3 มันจะบวกกำลังไป 1 นะครับ แล้วก็จะมีส่วนเท่ากับกำลังที่คิดได้นะครับ ต่อไปเราก็จะเอาบนลบล่างนะครับ โดยที่เอาบนไปแทนใน t และล่างก็ไปแทนใน t ต่อไปเราก็คิดนะครับ ก้อนแรกก็จะได้2ส่วน3บวก2ส่วน5ข้างหลังก็จะได้0นะครับ นี่ก็ลบ0ไป ต่อไปนะครับ เราก็จะทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ก็จะได้ส่วน 15 เท่ากันแล้วนะครับ แล้วก็พอส่วนเท่ากันเราก็มาบวกกันได้นะครับ ดังนั้นนะครับนี่ก็ 4 FDR มีค่าเท่ากับ 16 ส่วน 15 ขอบคุณครับ